งวดนี้รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์งวดเลขพ่อใหญ่ศักดิ์
อยากได้เลขเด็ดต้องคนกับช้าง ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมแวะกดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี FC แฟนช่องคนกับช้างทุกท่านนะครับผมยินดีด้วยนะครับผมกับ FC ทุกท่านนะครับที่มีโชคนะครับผมงวดนี้นะครับผมเลขพ่อสมศักดิ์เข้าเต็มๆเลยนะครับเข้าบนเข้าล่างเลยนะครับผมเข้าบนเข้าล่างเลย4004นะครับผม4004นะครับทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ FC แฟนช่องทุกท่านนะครับผมยินดีกับ FC ทุกท่านด้วยนะครับผมนะครับงวดนี้เราตามให้อีกนะครับท่านผู้ชมนะครับผมงวดนี้เราตามให้อีกนะครับผมเดี๋ยวเราตามให้อีกครั้งนะครับสำหรับเลขพ่อสมศักดิ์นะครับผมสูตรหวย4ทิศนะครับผมสูตรหวยสูตรทิศสำหรับท่านใดนะครับผมที่อยากจะให้แอดมินตามนะครับผมกด1ไว้รัวเลยนะครับผมกด1ไว้รอเลยนะครับผมเดี๋ยวทีมงานเราจะเดินทางไปตามให้อีกเช่นเดียวกันนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปตามให้อีกสำหรับงวดวันที่16พฤศจิกายนนี้จะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับผมเราตามให้อีกนะครับผมสำหรับเลขหวย4ทิศนะครับผมนะครับหวย4ทิศนะครับของพ่อสมศักดิ์นะครับผมนะครับย้ำเหมือนเดิมนะครับผมทางช่องก็เป็นแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะตามให้อีกครั้งนะครับผมสำหรับเลขพ่อสมศักดิ์นะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันนะครับว่าเลขพ่อสมศักดิ์ท่านให้จริงหรือไม่อย่างไรนะครับผมไม่ใช่ว่าเลขออกแล้วเอามาลงนะครับผมนะครับเราไปดูกันนะครับว่าท่านให้จริงหรือไม่อย่างไรครับเข้าไปชมกันเลยครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ครับมาเมืองเหล็กกับพอสมศักดิ์เนาะวางสูตรงวดนี้
อัน นี้ผมได้ยังซี่นี่
ครับ นี่ท่านผู้ชมนะครับผม
เอาถือเลยฮะ
ที ละคนเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งทีละคน
ครับผมอันนี้คือเป็นตัวเลขของพ่อ
มาหลายช่องนะครับ
สมศักดิ์นะครับผมเอาพ่อเอาตักนะครับ
แต่ละคนเลยก็ได้
นะครับ พอได้ 84 15 55 26 31 40แล้วก็ อันหาหนึ่งขีด
เอาขีดออกซะ
36ได้ครับ
36นี่
36อยู่เด้
ยัง36นี่ดัก
36กับ28 39 89 79นะครับส่วนตัวเลขที่พ่อชอบ
ครับ
ตัวไหนนะครับตัววงกลมบ่
84
84บ่ครับ
55
8455
กับ36
กับ36ในงวดวันที่ 1พฤศจิกายน63ครับผมของพ่อสมศักดิ์
แมน ครับ
ตัวเลข4ทิศนะครับ
เมื่อก่อนบอกอันพอเสี่ยงไป
ครับผม
15 กับ 37
เดี๋ยวผมบอกก่อน อันนี้ เบอร์โทรพ่อป่ะครับ
ครับเบอร์โทรนี่ครับนี่เบอร์โทรแจกแล้ว
ครับ อ๋อพ่ออนุญาตป่ะครับนี่
นี่ อนุญาตแล้วตัวนี้เป็นเลขบัญชีตัวนี้
อนุญาตให้คนโทรมาหาได้ไหมครับ
ได้แล้ว
โอเคนะครับตัวเลขของพ่อ
โทรมาแล้ว
สมศักดิ์นะครับผมคนไหนที่จะโทรมาสอบถามไม่ว่าจะเป็นการรักษาเส้นเอ็นเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ ขอโชคกับพ่อสมศักดิ์ได้นะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขสูตร4ทิศอันนี้ก็คือบัญชีธนาคารของพ่อสมศักดิ์นะครับผม ถ้ามีโชคกับพ่อสมศักดิ์ก็มาร่วมทำบุญกันได้นะครับหรือว่าช่วยพ่อสมศักดิ์นะครับผม เดี๋ยวมาตรงตัวเลขก่อนแป๊บหนึ่งครับอีกที่หนึ่ง
ผมใหญ่เมืองยาล่างปลาอยู่
84 84 55นี่คือพ่อชอบมาครับเน้น
ครับครับครับ
84 55แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
ใส่บุ
36มาครับ
ครับ
36
อันตัวล่างเนี่ยพ่ออันตัวล่างนี่ดิ
ตัวล่างเนี่ยเอา MM ไปซื่อๆนี่
อ๋อ
มันสิมาบ่
8997นี่โอ้ 79นี่
แมน
แต่ว่า84 55 36
ตัวนี้มันเรียกบ้านนี่เพราะว่า มันอัน97มันออกแล้วเหลือแต่79อันอีกทีนี่มันออกมันหันบ่
เดี๋ยวนะ
อันนี้คือมั่นใจนะครับพ่อเนาะ
ครับ
อันเดียวกัน
งวดนี้พ่อมั่นใจคือ84 55 36นะครับผมตัวเลขของพ่อสมศักดิ์ สูตรตัวเลข 4ทิศนะครับ
เดี๋ยวผมจะเบิ่งให้เบิ่งตัวนี้เด้อ 137
ไป
อยากให้เบิ่งตำรา
ครับพ่อ
ครับครับเดี๋ยวนี้
ถือให้ผมแป๊บนึงครับ
845536
เลขที่พ่อมั่นใจที่สุด
ครับ
มันใจที่สุดได้แบบ
ครับ
มันใจ84นี่เนาะครับ
มันใจตัวไหนครับ
ครับ
กับ
มั่นใจ
55กับ36
ครับ
เลขที่ออกแล้ว
มันเลยมันออกหาหนึ่งไปเลยดิ
ออก51ไปแล้ว
แม่นเอามันออกซะ
อันนี้เป็นเบอร์โทรนะครับ
ครับครับ ครับ
0645722670
ครับ
นะครับปวดแข้งปวดขาปวดเป็นเส้นเป็นเอ็นนะครับมาหาพ่อได้เนาะ
ครับมาเลย
ครับตัวที่วงกลมนี่คือตัวที่มักที่สุดแม่นบ่พ่อ
อ๋อ
ครับ
มี84 55 36
36
36
ตัวที่พ่อมักที่สุดเลยนะครับผม
ตัวรองก็ ร้องเหล็กไปแล้วเนาะตัวรองเนาะ
ตัวรองก็ยัง26นี่
ตัวรอง
ตัวรองดิ
ครับลองเอาม้วนนั่น
26
26
31 40 28 39
28 39โอ้ 39เข้าแล้วนะ39เลข4ทิศ
คือ บ่แล้ว36สิไปมันสิกลับหัว
โอ้36สิ
อืม
36
กำหัว
แม่นเห็นบ่
39 มันสิ
เก้า
มันออก
กลับหัว
หาเก้ามันออกหาเจ็ดบางมันออก38 มันต้องไปออก36
อื ม
แม่นบ่
หกกับเก้าตัวเดียวกันอีกอาจจะเป็น 93กับเป็นไปได้
แม่น แม่น เด็กนี่ตัวบนมันขึ้นไปมันขึ้นไปฮอด55พุ่นน่ะ
มันมีสิทธิ์ขึ้นฮอด55
แม่น บน
55ฮอด77
นั่นน่ะ
ครับสูตร
เรื่องที่มาเป่า4ตัว <laughs> 5 5 5 เว้ย
ห้าห้าห้าเดียวโอ้อาจจะเป่าเดียว
บอกได้พ่อนี่เป็นสูตรยังกับสูตรคำนวณ4ทิศ
สี่ทิศสี่ทิศตัวนี้
ขูดคำนวณ4ทิศ
ตัวนี้
สูตรคำนวณ4ทิศนะครับท่านผู้ชมนะครับผมของพ่อสมศักดิ์นะครับ
เบิ่งเอา เบิ่งแต่สมัยใดพุ่น
สมัยใดครับ
โอ้สมัยดนๆพุ่นน่ะแต่พ.
ไปรุ่น
ศ. 26
26
พ.ศ. 2526พุ่นเนี่ย ก็บ่เฮ็ดจักเทื่อบ้านนี่บ่มีเวียกเฮ็ด แล้วก็สิรักษาคนต่อไป
อ๋อ
สำหรับผู้มีเงินก็มาผู้มีเงินก็มา ต้องการ มาต้องการพิสูจน์ว่ามันสิเป็นจังได
ช่วงบ่มีงานก็เลย
นะครับท่านผู้ชมนะครับผมเมื่อกี้นะครับผมท่านผู้ชมนะครับเมื่อกี้นะครับพ่อ ใหญ่ศักดิ์หรือพ่อสมศักดิ์นะครับผมก็ให้ตัวเลขไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผมตัวเลขเดี๋ยวเราจะมาสรุปตัวเลขให้อีกครั้งนะครับผมเราจะมาสรุปตัวเลขให้อีกครั้งนะครับมีนะครับมีจดเลยนะครับผมจดเลยนะครับหรือท่านใดที่แคปหน้าจอได้ก็แคปที่แอดมินลงให้เลยนะครับผมนะครับจดเลยนะครับสำหรับเลขพ่อใหญ่ศักดิ์นะครับผมมี84นะครับผม55 26 37นะครับผมนะครับแล้วก็40 39 28นะครับแล้วก็36นะครับผมพ่อชอบมากที่สุดนะครับผมชอบมากที่สุดก็น่าจะเป็น55 36นะครับผม84นะครับสำหรับตัวที่ชอบมากที่สุดนะครับผมนะครับ FC ท่านใดที่ติดตามพ่อสมศักดิ์อยู่ก็เดี๋ยวนำไปลงทุนได้เลยนะครับผมย้ำนะครับผมทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์หลุดเช่นเดียวกันนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมไป ดูแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ